ครับสวัสดีนะครับวันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Air Freshener นะครับผลิตภัณฑ์ปรับอากาศ และฆ่าเชื้อแบคทีเรียในรถยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องนะฮะพ่นหมอก ครับขั้นตอนแรกนะครับ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เครื่อง นะฮะ ไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ รอไฟสถานะเครื่องให้ติด พร้อมที่จะทำงานตอนนี้เครื่องกำลังรีบูตอยู่นะครับใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที จากนั้นนะครับเราก็ เปิดฝาน้ำยา นะครับจุ่มสาย ใส่ลงไปจนสุด วางไว้ที่เบ้ารับนะครับ จากนั้นระหว่างที่เรารอเครื่องทำงานสถานะพร้อมทำงาน นะฮะเรามาแกะ ตัวไส้กรองอากาศในรถยนต์โดยส่วนมากจะอยู่บริเวณ หน้าคอนโซลด้านผู้โดยสารฝั่ง ด้านหน้านะครับ ครับ นี่เอาฟิลเตอร์กรองแอร์ออกนะครับ วางไว้นะฮะ จากนั้นเราทำการไปสตาร์ทเครื่องยนต์ ครับอ่านะครับเราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ พร้อมทั้งเปิด พัดลมให้แรงที่สุด โดยทำการตัดไฟ เอ ซี นะครับโหมดคอมเพรสเซอร์ไม่ให้ทำงานนะครับ กดช่องให้อากาศหมุนเวียนภายในรถยนต์เปิดพัดลมให้แรงที่สุด นะครับ จากนั้นเรา นำเครื่องพ่นหมอกเข้ารถยนต์นะฮะ ตอนนี้เครื่องอยู่ในสถานะพร้อมทำงานแล้วนะครับไฟโหมดการทำงานพร้อมจะติดสีแดงขึ้น นะครับ ให้หมุนปุ่มปรับ ตั้งเวลา ไปจนสุดนะครับเครื่องจะพร้อมทำงานทันที จากนั้นเราปิดรถยนต์นะครับเพื่อให้หมอกกระจายให้ทั่วภายในรถยนต์ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับน้ำยาถึงจะหมดขวดโอเคนะครับหลังจากผ่านไปสิบนาทีนะครับ นะอันนี้เครื่องก็ได้ทำงานเสร็จสิ้นสมบูรณ์ นะครับ นะน้ำยาหมดขวดแล้วนะครับ ก็ปิดเครื่อง นะครับ เปิดประตูนะฮะระบายอากาศให้ควันออกนะครับ